สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แอดมินก็จะมารายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับการสู้รบในยูเครน และการสู้รบในอิสราเอลนะครับ โดยเฉพาะการรบกันในบริเวณพื้นที่อาฟดิอิฟกากองทัพรัสเซียนั้นได้ยกทัพขนาดใหญ่เข้าโจมตีที่มั่นของชาวยูเครน และรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้กองทัพของทางรัสเซียก็ได้ทำการโจมตีกองทัพยูเครนครั้งใหญ่ในบริเวณพื้นที่ของอาฟดิอิฟกาทางนี้พวกเขาได้มีการใช้งานทั้งปืนใหญ่สนาม เครื่องบินรบ และฮอโจมตีนะครับ เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของทางยูเครนอย่างหนัก นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ส่งขบวนรถถังยานเกราะเข้าไปโอบล้อมกองทัพยูเครนในบริเวณทางด้านหลังของเมืองอาฟดิอิฟกาอีกด้วย ซึ่งเหตุผลที่กองทัพรัสเซียเลือกโจมตีในบริเวณนี้ก็เพราะพวกเขามองว่ายูเครนอาจจะมีกำลังไม่มากนักในเมืองอาฟดิอิฟกาซึ่งยูเครนก็อาจจะนำกำลังส่วนใหญ่เอาไปไว้ในบริเวณพื้นที่ของโอลิครีฟนะครับรัสเซียเขาก็เชื่ออย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมกองทัพของทางยูเครนได้ทำการเตรียมตัวตั้งรับเอาไว้แล้วได้เป็นอย่างดีเพราะว่าพวกเขานั้นได้ทำการต่อสู้มาแล้วตั้งแต่ปี 2014 ซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่รัสเซียนะครับ ตอนนั้นเป็นกลุ่มกบฏของโดเนต ดังนั้นนะครับเมื่อกองกำลังยานเกราะรถถังของทางรัสเซียได้เคลื่อนเข้ามาในพื้นที่เป้าหมาย ก็ถูกทางการของยูเครนจัดการรถถังของทางรัสเซียเสียหายย่อยยับไปหลายคันเลยครับส่วนบางคันก็ยังไม่ได้ทำการรบเลยครับคุณผู้ชม แต่ทหารของทางรัสเซียนั้นก็ได้ขับรถถังตกสะพาน จนทำให้รถถังคันที่เหลืออยู่ถูกซุ่มโจมตีอย่างง่ายดายครับโดยปฏิบัติการดังกล่าวนั้นกองทัพรัสเซียได้หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่า พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะครั้งใหญ่ก่อนที่หน้าแล้งนี้จะหมดไปได้สักหนึ่งสมรภูมิ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าทางการของยูเครนสามารถต้านทานกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้สำหรับแนวรบที่อาฟดิอิฟกานี้ครับ และข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทั้งทางการของรัสเซียและทางการของยูเครนนั้น ก็ได้สูญเสียเครื่องบินรบแบบซู-25 ไปคนละ1ลำครับ โดยเครื่องบินรบของทางยูเครนนั้นถูกทำลายที่สนามบินของตนเอง แต่ว่าเครื่องบินรบของทางรัสเซียก็ถูกทางการของยูเครนใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานยิงตกลงมาในสมรภูมิอาฟดิอิฟกาครับอันนี้ก็ถือได้ว่าแลกกันไปคนละ1ดอกนะครับ นอกจากนี้ในฝั่งของทางรัสเซียนั้นยังได้มีข่าวว่าพวกเขาได้สะสมขีปนาวุธระยะไกล เอาไว้ที่สนามบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของทางรัสเซีย ทางนี้ก็คาดว่ากองทัพรัสเซียนั้นน่าจะใช้อาวุธเหล่านี้มาป่วนโรงไฟฟ้าของทางยูเครนในหน้าหนาวที่กำลังจะเดินทางมาถึงนี้ครับ ส่วนทางการเยอรมันนั้นก็ได้ออกมาประกาศเพิ่มเติมว่าพวกเขาจะส่งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบ IRIS-T ให้กับทางการของยูเครนเพิ่มเติมอีกด้วยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 10 ตุลาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 450 นาย รถถัง 6 คัน ยานเกราะ 3 คัน รถขนส่งทางการทหาร 12 คัน ปืนใหญ่สนาม 7 กระบอก โดรน 17 ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวข่าวอิสราเอลนั้นแอดมินขอต่อไปยัง EP 2 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินติดธุระด่วนเลย ต้องออกไปทำธุระข้างนอกก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวแอดมินมาตามให้อีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 2 นะครับ สวัสดีครับ